สวยมาก
ของแท้สวยมาก ฮะ
ท่านได้แต่ใดมาต้นไม้นี่ เสาต้นนี้นี่
อืม
เป็นต้นอะไร
ต้นมะเดื่อบ่ บ่แม่นต้นมะเดื่อบ่ นู่นต้นใหญ่นู่น อุ้ย
บุญที่เราทำนี่แหละที่มีค่าอาจารย์นะคะ
อายุวัณโณ
เราทำบุญ
สุขังพลัง
ช่วย ในการทำบุญ ต้นละบาทเท่านั้นนะคะ
อิหยัง
เสาต้นละบาท
บ่ได้เว้าอยู่ไส
ให้เป็นเจ้าภาพเด้อฉันเน้นย้ำนะคะ เป็นเจ้าภาพต้นเสาต้นละ 1 บาท
นี่ไม้จริงหรือไม้หลอก
ซื้อต้นเสาถวายวัดต้นละบาทนะคะ
ไม้หลอกแน่ๆเลยไม้ปูนปั้น มีของจริงแล้วก็มีของหลอกนะฮะไม้จริง
ไปสาธุสาธุที่ไหนอยู่ที่ศาลา หน้าศาลา เพื่อจะทำบุญเนาะอยู่ที่ศาลาหลังใหม่นะคะ ศาลาหลังใหม่นะอยู่ก็สร้างอีกศาลาหลังนี้จะถวายพร้อมกับถวายองค์กฐินเด้อแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่สายบุญทราบกฐินวัดถ้ำผาแด่นจะถวายวันที่ 9 วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนศาลาหลังที่กำลังสร้างอยู่ที่ท่านเป็นเจ้าภาพต้นเสาต้นละบาทเป็นเจ้าภาพกระเบื้องก็จะถวายนะคะพร้อมกฐินจะสร้างให้เสร็จเนาะจะสร้างให้เสร็จแล้วก็จะถวาย ไว้กับวัดถ้ำผาแด่นนะคะนั้น เชิญทุกคน มาเป็นเจ้าภาพนะคะฟ้าเปิดนะคะฟ้าเปิดค่ะแดดออกนะเจิดจรัสเจิดจ้าเลยจนร้อนไปเลย นะจนร้อนนะคะเขาบอกว่าฝนจะถึงวันที่ 17เนี่ยมันออกไปแล้วนะออกไปแล้วไม่มีแล้วนะคะแดดร้อนป่านนี้เทวดาเจ้าขา นะคะหยุดเถอะหยุดเถอะพี่น้องทางเชียงรายแม่สายหรือว่า
สะดุดบันไดเด้อค่ะ
วิวสวยมากนะครับ วัดป่าผาแด่น วิวบรรยากาศ ดีมากนะครับ
พี่น้องประชาชน
กำนันสม ไปลูกน้องกำนัน กำนันก็บ่อยากข้าวอยากน้ำกำนันก็ได้ เสียน ไปเบิ่งเสียนเพิ่น ก็กินแล้ว กินใจไผใจมันเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาบ่เบิ่งแล้วกัน แล้วก็อันนี้ค่ากินค่าหยังเขาไปแจ้ง เขา
แล้ว กล้องกูบ่งามว่ะ